ดูที่ตรวจด่านชายแดนกันบ้างนะคะก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่เสี่ยงที่มักจะมีการลักลอบเข้ามานะคะโดยที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนก็ได้ตรวจเยี่ยมด่านการค้าชายแดนไทยเมียนมาพร้อมมอบนโยบายในการดูแลปัญหาการลักลอบเข้าประเทศค่ะเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด
ครับ
-19 ค่ะ นายสิทธิชัยจินดาหลวงผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนพร้อมด้วยนายชนาทิพย์เสมแย้มปลัดจังหวัดแม่ฮ่องสอนตรวจเยี่ยมบริเวณจุดผ่อนปรนช่องทางบ้านห้วยต้นนุ่นอำเภอแม่เงาอำเภอขุนยวมตำบลแม่เงาค่ะอำเภอขุนยวมจังหวัดแม่ฮ่องสอนเพื่อให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ทหารพรานและฝ่ายปกครองที่ประจำจุดตรวจช่องทางบ้านห้วยต้นนุ่นซึ่งเป็นช่องทางที่ติดต่อระหว่างประเทศไทยกับสหภาพเมียนมาพร้อมกันนี้ก็ได้มอบสิ่งของเพื่อเป็นการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานในพื้นที่ห่างไกลโดยมีนายอำเภอปายพร้อมกำลังทหารพรานกองร้อยที่ 3602 รายงานสถานการณ์หลังทั้งสองประเทศมีการปิดด่านจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ
ทางนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับได้กำชับการดูแลและป้องกันการลักลอบเข้าประเทศเพื่อมาขายแรงงานอย่างผิดกฎหมายเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนรวมทั้งให้เพิ่มมาตรการคุมเข้มในการป้องกันดูแลปัญหายาเสพติดอีกด้วยครับ